บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปันตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวีปัสสติ อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตังวิทา มะนุปปะรูหะเย ถ้าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง อนะตี นะหิ โนสัง คะรันตะนะ มหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะ โหรัตตะมาตัน ทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวด บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรารัง อนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพ เพหิ เม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือ ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะ ทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็น เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิ อภิ หัง อภินหัง ปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิ โสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนเอต ตาวตาอะหัมเหหิสัมภะตังปุญญะสัมภะ สัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ทาทันตุ สัตตาวะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิ รตาโหนตุ กัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพตุ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังบะลังลันตานันตเตเจนะระฆังมันทามิสัพพะโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิ ปฏิทานคาถา หันธมยัง ปฏิทานคาถาโย นามเส ยาเทวตาสันติ วิ หาว ระวา สินี รูเปคะเลโพธิคะเล ตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันตุปูชิตา โสตถิง กะโรนะเตทะ วิระ วิหารมัทธะเล เถรามัชเชมัชฌา นะ วะลาอะภิวะ โว สารามิกา ทานะปะ ตี อุปา สกา คามา จะเทวานิ คะมาจะอิสรา สัป ปานะภูตาสุขิตาภะวันตุเต ชลาพุชฌาเยปิ จะอันทะสัมภวา สังเสทชาตา อะ อัตโวปะทาติกา นิยานิปาธัมมวา รัง ปะติ จะเต สัพเพปิสุ ขัสสะ กะโรนะตุสังฆ สัง ขยัง ธาตุ จิรัง จะทะจะตังธัมโมธัมมัส ทะราจะปุคลา สังโฆ โหตุ สะมะโคจะอัตถา ยะจะ หิตายะจะ ธัมเม อัมเหรัก ขตุสัท ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิง สัมปานุ เนยามะธัมมาอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทาน คาถา หันนะมะยัง ปัตติทานคาถาโย พาราณมะเส ปุญญัสสิ ตานิกะ ตัสสะ ญาณัสญาณิ กาตานิเม เตสัญจะภาติโน โหตุ สัตตานะ ปาปะนามกา เยปิยา คุณาวันตายะไมหังมาตาปิตาคะโย Diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catulokaā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cittaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadaññā hotu tejasā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีแห่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ ภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดใครทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงเจริญ อนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์เหล่า ขอสัตว์ ขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ขอเหตุ คืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงเป็นสุขเสมอเถิด และจง และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยวัตถุโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งสิ้นทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาเหล่าต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ